สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวละคร ลีออนนะครับ เข้าไปเลยครับ ลีออน ถ้าสมมติโจมตีไกล จะโจมตี สองร้อยสามสิบหก สามครั้ง ถ้าอยู่ประมาณกลาง สี่ร้อยสี่ ถ้าอยู่ใกล้ สี่ร้อยแปดสิบ หลายครั้ง สกิล ultimate ลีออนจะหายตัว หก วิ แล้ว ส่วนใหญ่เขาจะเข้าไปอยู่ใกล้ครับ แล้วก็ไปล่อปื๊ดแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับผม ลีออนเป็นตัวเป็นนักฆ่าที่แรงมากครับ มาดูเรื่องของสกิลกันบ้างนะครับ การโจมตี สี่ การป้องกัน สอง ประโยชน์ใช้งาน สาม ถ้าไม่ตายระเบิดควัน พลังชีวิต สอง สามพันสองร้อย ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมาก พลังโจมตี ดาวกระจาย ลีออนสะบัดข้อมือ และปาดาวกระจายออกไปสี่ชิ้น แต่โดยแต่ละชิ้นจะสร้างความเสียหายได้น้อยลงตามระยะทาง ความเสียหาย สี่คูณ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ ระยะไกลมาก ความเร็วในการบรรจุกระสุนปานกลาง ถ้าไม่ตายระเบิดควัน ลีออนล่องหนเป็นเวลา หก วินาที เขาจะเผยตัวเมื่อเขาโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ ลีออนจะมองเห็นเขาได้ระยะเวลา หก วินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า หก วิจริงหรือเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ครับผม ตัว ระ ตัว ระดับ Legendary ครับผม
Watch this.
เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงที่ลีออนพูดนะครับ
Yeah! Sneaky time! Uh, see ya! Invisibility! Sneaky time! We can do this! Uh, see ya!
ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิป คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไร ก็ รอติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ